สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยนะจ๊ะสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันนะจ๊ะทุกคนทุกท่านเลย ที่มารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเส้นเดียวกันเนาะจ้ามาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจ้าเป็นแนวทางของวันจันทร์วันที่สิบสามเดือนหนึ่งมกราคมสองห้าหกแปดจ้าเมื่อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้าก่อนสิไปรับชมหวยลาวพัฒนาวันจันทร์มื้อนี้ก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนเนาะวันที่สิบที่ผ่านมาจากวันศุกร์ให้ตัวใดไปแน่ก็เพื่อจะได้เข้าใจกันเนาะจ้าสำหรับชุดเด่นให้ไปที่เด่นสามกับแปดวิ่งรูดจ้าสำหรับสุดเด่นกันศูนย์ผลหกตัวคือศูนย์แปดหนึ่งสามเก้าสามอ่าสำหรับลาวพัฒนาแอดจอยขอสรุปให้สองแบบละค่ะเนาะสำหรับเลขหลักเนาะจ้าอย่างที่เคยอธิบายไปในคลิปก่อนๆเนาะที่เหลือก็คือขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะจ้ะพี่น้อง เอฟ ซี แต่ละคนแต่ละท่านก็อาจสิแตกต่างกันไปเนาะจ้ะแต่ละพื้นที่ก็อาจสิแตกต่างกันไปเนาะสำหรับเลขลาวของเฮาเนาะจ้ะมีหลังหกตัวแล้วก็หลังชุดสี่ตัวจ้ะอ่ะตามกันต่อจ้ะสำหรับล่างชุดหกตัวคือศูนย์แปดแนวทางของเฮามาแปดศูนย์จ้ะอันนี้คือล่างหกตัวเด่นแปดวิ่งรูดแปดมาสุดเด่นเต็มเต็มเน้นผิดตัวเน้นไปที่หนึ่งสองกับอ่าแปดสองกับแปดสามมาแปดศูนย์สำหรับสองตัวล่างชุดสี่ตัวของเราจะคือหนึ่งสามหนึ่งสามโอ้โหมาเลขตามเนาะไอ้ตัวจับให้เลขสูงเนาะจากเขาเด่นสามรูดสามจากพี่น้อง เอฟ ซี จ้าสำหรับล่างสุดสี่ตัวของเราจะถือว่าโอเคอยู่เนาะจับคู่พลาดไปสำหรับสามตัวบนคือสามเก้าสามโอ้โหสำหรับเด่นสามมีรูดสามบนนี่ก็มาทางหลักลอยอีกเนาะสำหรับเก้าสามจับคู่พลาดไปเนาะของเรามีหกสามมันจะมาเก้าสามกับบัวใดอีกจะเด่นสามรูดสามของเรามาเด้งๆจะใส่วิ่งใส่รูดของเราถ่ายยิบจับสามไปวิ่งไปรูดเด้งเต็มๆเลยเนาะทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้ะอือหือปังจ้ะจับคู่พลาดไปเนาะถึงสามแปดมาเก้าสามเนาะสำหรับล่างก็คือหนึ่งสามจับคู่พลาดไปทั้งบนทั้งล่างเด่นสามรูดสามของเฮามาเด้งๆจะสำหรับลาวพัฒนาสูตรเดิมสูตรลักเนาะจะใส่วิ่งใส่รูดถือว่าปังมากเลยเนาะถ้ายิบจับสามไปวิ่งไปรูดจ้ะอ่ะสำหรับสูตรเม็ดเดียวของเฮาถือว่าปังเนาะจ้ะตัวประกบคู่คือสูตรเม็ดเดียวถือว่าปังเนาะเม็ดเดียวหายไปที่เด่นหนึ่งวิ่งรูดหนึ่งจากควันเอ้ยควันมามาเด้อควันเอ้ยหนึ่งสามตรงๆจากตัวเน้นเต็มๆสำหรับสูตรเม็ดเดียวจับให้เป็นแนวทางแปดคู่เท่านั้นจะเด่นวิ่งรูดไปตัวเดียวถือว่าวัดใจกันเลยทีเดียวเนาะสำหรับเม็ดเดียวตามนี้เลยจ้าลาวพัฒนาลงให้สองสูตรเม็ดเดียวกับสูตรเดิมสูตรลักเนาะสูตรเดิมสูตรลักสูตรนี้คือเด่นวิ่งรูดสองตัวส่วนเม็ดเดียวนี่คือเด่นวิ่งรูดตัวเดียวค่อนข้าง จับทางยากๆนิดหนึ่งเนาะเม็ดเดียวถ้าจับได้ก็ถือว่าปังถ้าจับบ่ได้โอกาสพลาดก็ค่อนข้างสูงเนาะจะเพราะว่าให้เด่นวิ่งรูดตัวเดียว สำหรับงวดที่แล้วก็คือสามบนสามล่างเนาะถ้า ถ้าเม็ดเดียวถ้าจับยิบจับสามไปวิ่งไปลูดเนาะจะสำหรับเม็ดเดียวนี่ถ้ายิบจับสามไปวิ่งไปลูดนี่ถือว่าปังเนาะเด้งบนล่างกันเลยทีเดียวเนาะหนึ่งสามเก้าสามเนาะจ้ะแต่ว่าเม็ดเดียวไอ้จอยเอาหนึ่งไปลูดก็ถือว่ายังมาให้อยู่เนาะโอ้โห เอาไปได้ทุกอนุไปได้ทุก แนวทางจากสายลูดกับปังสาย เจาะกับมาอยู่เนาะ เม็ดเดียว สายเจาะคือเม็ดเดียว สำหรับวันนี้ให้ไปที่เลขเด่น เก้ากับสองวิ่งรูดจะสำหรับสูตรเดิมสูตรหลักของเฮาจ้ะ สำหรับเม็ดเดียวแอดจอยให้เด่นตัวใดวิ่งรูดตัวใดฟันไปตัวใดอันนี้ก็รับชมย้อนหลังได้เลยเนาะ เปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้จ้ะจับคู่เก้า ศูนย์ เก้าหนึ่ง คู่เด่นเก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เด่นสองรูดสองจับคู่สองสาม สองสี่ ตัวกันจากกันสี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ดจากสามตัวบนคือ เก้าสองสี่ สุดสามตัวบนงวดก่อนพลาดไปเนาะ สองเก้าแปด หนึ่งสามสองจ้ะ อันนี้คือสูตรสามตัวบนเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนจ้า สามตัวบนเป็นเน้นไปที่ เก้าสองสี่ กับ สองเก้าแปดชุดกันจ้าสี่หก สองหก สองเจ็ด เก้าสี่ เก้าสอง ลาวพัฒนาขออย่างเดียวอย่ามาเลขเบิ้ล เพราะว่าแนวทางของไอ้จอยลาวพัฒนาไอ้จอยบุคคอยได้กันเบิ้ลให้เนาะบุคคอยได้ให้เลขเบิ้ลเนาะจะถามมาเบิ้ลเลขเด่นก็ถือว่าเขาวิ่งรูดไปถามมาเบิ้ลตัวอื่นนี่ค่อนข้าง จับทางยากเนาะแนวทางถัดไปทางเลขเบิ้ลเนาะนอกจากขออย่างเดียวอย่ามาเลขเบิ้ลพ่อจ้ะ สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮามื้อนี้ก็คือตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดมื้อนี้ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกที่หนึ่งละค่ะเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามจ้ามื้อนี้ก็คอยมาปังๆละค่ะเนาะจะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่ เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆ ปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยล่ะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า